วันแห่งความยินดี วันนี้วงดนตรีเล็กๆของเด็กๆลูกศิษย์ของข้าพเจ้า ต้องเดินทางไปเล่นโชว์และได้รับพระราชทานรางวัลที่ศาลากลางจังหวัดนราธิวาส ข้าพเจ้าและเด็กๆดีใจมาก
การแสดงดีมากนะครู ขอบคุณครับ
ดูดิ เอาพวกเราขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้วอย่าช้าขึ้นรถเลยลูก เดี๋ยวกลับถึงบ้านมืดค่ำจะอันตรายนะ มากันครบแล้วใช่ไหมเนี่ย อ่าครบแล้วเรียบร้อยครับ
ไหนพี่ก็ดูหน่อยดิ
เฮ้ยเขาให้เอาไปใส่กรอบไม่ใช่มาตีเล่นกันอย่างนี้เดี๋ยวก็ยับหมดหรอก
อันนี้สวยกว่า
มันจะแตกต่างกันตรงไหนนะนี่ก็เห่อจังเลยเอาอ้าว ของพ่อก็เหมือนกันนี่เหมือนกันเลยนี่ มันก็มาจากโรงงานเดียวกันแหละ
ไม่ต้องติดหัวแล้วขึ้นดนตรีลงไปคนต่อลง
<laughs> พ่อ พ่อ
แรงระเบิด ทำให้หมอจำเป็นต้องตัดขาของครูออกเพื่อรักษาชีวิตครูไว้
แต่ครูไม่ต้องเป็นห่วงนะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านทรงรับครูไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าพระราชทานเหรียญที่ระลึก เพื่อแสดงถึงความกล้าหาญของครูไว้อีกด้วย
ไม่เป็นไรลูก พ่อไม่เป็นไรลูก ไม่เป็นไรไม่เป็นไร พระองค์ทรงไม่เคยทอดทิ้งประชาชนของพระองค์เลย ถึงแม้ต้องเสียขาไป แต่ผมก็ได้สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตมาทดแทน นั่นคือ เหรียญพระราชทาน
ปีนี้เคยว่าฝนแล้งน้ำแห้ง โดยน้ำพระทัยของในหลวงแล้ว น้ำฝนไม่มีวันที่ได้แห้งหายไปจากแผ่นดินไทยหรอก ครูว่าไหมล่ะ
คุณครูคะมีแขกมาพบครูค่ะ
ขอบใจนะ
ไปนะครู
พ่อครับ
นี่ก็เป็นอีกยศหนึ่งนะ ที่พ่อตั้งใจจะติดให้ นำติดตัวไว้เสมอนะลูก แล้วก็อย่าลืม อย่าลืมความห่วงใยของพระเจ้าอยู่หัว พ่อของแผ่นดินของเรา
ผมจะสานต่อความตั้งใจดีนี้ต่อไป จนกว่าประชาชนจะมีชีวิตที่ปลอดภัยครับพ่อ
ดีมาก <laughs>
นี่คือเริ่มบันทึกหน้าแรกของผม ร้อยตำรวจตรีสิทธา รักภูมิ เป็นบันทึกช่วงชีวิตของผมต่อจากคุณพ่อ ครูธานี รักภูมิ
หมดครับ พร้อมแล้วครับ
รับทราบ
หาอะไรอยู่สิ
หาเหรียญอยู่อ่ะ
เฮ้ยเอางี้ เดี๋ยวเราไปเอง วันนี้มันเกิดเรา ขอไปฉลองพวกมันหน่อย เอาละ
เฮ้ยรอเดี๋ยวสิ ชุดลาดตระเวนในวันนั้นถูกซุ่มโจมตีอย่างหนัก โดยพวกค้ายาเสพติด พวกเราเสียชีวิตจำนวนมาก รวมทั้งชาติ เพื่อนที่รักที่สุดของผม การจากไปของชาติ ทำให้ผมรู้สึกท้อแท้ หมดกำลังใจ
จ่าเชิญนั่งก่อนครับ
ครับ หมวดครับครูขอให้เราพาขึ้นไปส่งบนดอยหน่อยครับ
ครูไหนอะ
รบกวนหน่อยนะคะ
เชิญครับ
น้ำ เป็นครูที่มีความฝัน ที่จะสอนเด็กชาวเขาให้เติบโตเป็นคนดี และมีชีวิตที่ดีในอนาคต น้ำเป็นกำลังใจให้ผม ทำให้ผมมีแรงที่จะต่อสู้ เพื่อปกป้องประเทศชาติอีกครั้ง
อาลีซูโอละเปอ อาลีไซนาอามาลอ
พวกมันมีกันหลายคนพร้อมอาวุธครบมือ
มาดวุซาหรือคงดาเกินนนุยสังโคเมื่อก็ลองซูซูกซี
ตอนนี้มันซ่อนตัวกันอยู่บนเขา สัปดาห์หน้ามันจะขนยากัน
งั้นเราต้องเตรียมคนให้พร้อม
พี่สิทธิ์ น้ำมีเรื่องอยากจะขอพี่สิทธิ์อีกสักครั้ง ถ้าครบวาระนี้แล้ว เราย้ายไปอยู่หน่วยอื่นกันได้ไหม
น้ำ น้ำเป็นครู น้ำมีความฝันที่จะสอนเด็กๆให้โตเป็นคนดีมีความรู้ พี่ก็มีเหมือนกัน ถ้ามีใครบอกให้น้ำเลิกเป็นครู น้ำคงทำไม่ได้ พี่มีความฝันที่จะดูแลบ้านเมืองให้สงบสุข พ้นภัยจากยาเสพติด และพี่ต้องทำให้ได้
แต่พวกนั้นเป็นขบวนการค้ายาเสพติดรายใหญ่ น้ำกลัวว่า
น้ำ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเคยตรัสไว้ว่า ชาติ บ้านเมือง คือเลือดเนื้อ คือชีวิต คือสมบัติของประชาชนของพวกเราทุกๆคน การดำรงรักษาประเทศชาติไว้นั้น ไม่ใช่หน้าที่ของบุคคลใดหมู่ใดโดยเฉพาะ พระเจ้าอยู่หัวท่านทรงไม่เคยทอดทิ้งประชาชนของท่าน ไม่ว่าจะอยู่ที่ทุรกันดารแค่ไหน ท่านทรงห่วงใยพวกเราเสมอ แล้วเราจะทิ้งประชาชนของพระองค์ไปได้อย่างไร ฉะนั้น ตำรวจชายแดน และตำรวจพลร่ม จึงต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความเข้มแข็ง และเสียสละที่สุด เพื่อให้ประชาชนยอมรับว่า ในจำนวนผู้ที่แต่งเครื่องแบบนั้น มีเหมือนกันที่ดี มีเหมือนกันที่มีเมตตา และมีเหมือนกันที่เห็นแก่ความผาสุกของประชาชน ตรงหน้าอุณยาวุฒิเรียบอาวุธ
อาลีซอซาปาปาไตไตลองตะอามาซาลองคออูดะอาสนอลองคอลงยูดะอาเพลอคูเนเลอาพะปานิงออเวได้เมงเยลองพงอลองพงอลองพงอ ลูยูคอลียูคอ หยุดหยุด ตะปูกันเลยสินะชิคาเล่เลี้ยวก็ดีมาสวายอาลีนออาลงมาเออลาบุษา
ร่วมใส่ชุดลาดตระเวนบสองบยี่สิบสี่นี้ชุดลาดตระเวนชุดลาดตระเวน ได้ตรวจพบยาเสพติดได้
พ่อมาสบายมาสบายตาลิกิ้ว
ลมใส่ชุดลาดตระเวนวสอง มีเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสจำนวนมาก รอสนับสนุนด่วน
ร่วมใส่บยี่สิบสี่นี้มีเหตุปะทะบริเวณพิกัดไม้เซล่าศูนย์แปดเจ็ดห้าสามสองเจ้าที่บาดเจ็บสาหัสจำนวนห้านายขอกำลังสนับสนุนเปลี่ยน
พระพุทธเจ้าข้าขอรับ
หมู่บินเรสคิวจากสกอร์เปียนเรด
ให้แยกหมู่บินไปช่วยตชด
ที่โป่งช้างบ้านไร่เวลานี้
พวกเราอดทนหน่อย พระเจ้าอยู่หัวทรงมีรับสั่งให้ฮอลงมาช่วยเราแล้ว จ้าบอกพวกเราถอนตัวไปที่ฮอ อย่าทิ้งใครไว้ถอนกลับไปให้หมด
ฝากด้วย
จ้า จ้า จ้า
แม้จะเกิดความสูญเสียถึงเลือดเนื้อและชีวิต แต่เหตุการณ์ในครั้งนี้ ทำให้พวกเราได้ตระหนักถึงน้ำพระทัยและความห่วงใยของพระเจ้าอยู่หัว ที่มีต่อพสกนิกรของพระองค์ ดังที่ได้รับสั่งให้เฮลิคอปเตอร์อารักขาส่วนพระองค์ ลงมาช่วยพวกเรา โดยมิได้ทรงห่วงใยในพระองค์เองเลยแม้แต่น้อย นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่เปรียบมิได้
สามีของคุณพ้นขีดอันตรายแล้วนะครับ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง สบายใจได้แล้วนะครับ
น้ำ
พี่สิบ ความจริงแล้วอะ กระสุนน่าทะลุอกซ้าย แล้วพี่ก็คงไม่ได้อยู่กับน้ำอีกแล้ว แต่เพราะเหรียญของพ่อ ทำให้กระสุน ฉลับไปโดนแขนซ้าย
เป็นพระมหากรุณาธิคุณพระเจ้าค่ะ แล้วจ่ามานพอะ
อย่าเศร้าอีกเลยนะ ได้ยินที่ทรงรับสั่งไหม ว่าประเทศของเราเนี่ย ต้องการคนที่เสียสละเหมือนกับลูกชายของเรา ทรงขอบใจ ที่เราเลี้ยงลูกให้ได้ดีถึงดังขนาดนี้ สิ่งที่มานพทำเนี่ย เป็นความภาคภูมิใจของพ่อแม่ อย่างเรานะ
แล้วนี่งานของเรานี่เขาบรรจุให้เราหรือยังอะ
บรรจุแล้วค่ะคุณปู่
โอ้ยดินดีด้วยนะหลาน <laughs> เก่ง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 เออนี่ลูกแกนะเก่งนะเรียนจบปุ๊บก็ได้เป็นผอสวเลย <laughs> อืม
เหรียญตราเหรียญนี้ ทั้งปู่และพ่อเก็บติดตัวไว้ไม่เคยห่าง พ่อมอบให้ลูกนะ ด้วยพระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จะทำให้คนที่เสียสละและรักชาติทุกคน พบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไป
เออ แล้วก็อย่ารีรอนะ อย่ารีรอที่จะทำประโยชน์เพื่อแผ่นดิน เพราะนั่นน่ะเป็นการตอบแทนพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะลูก
ค่ะคุณปู่
อืม
แม่ สมุดบันทึกเล่มนี้ บันทึกหน้าต่อไป เป็นของลูกแล้วนะ
ค่ะพ่อ แม่ว่าเรามาถ่ายรูปกันดีกว่าเนาะ
เออเออถ่ายรูปถ่ายรูปเออผอสวคนใหม่นะ
ขอขอบคุณน้องๆทุกๆคน ที่เสียสละเข้าร่วมหน่วยแพทย์อาสาในเขตพื้นที่นี้ ในการปฏิบัติงานเราอาจได้พบความยากลำบากในการเดินทางและการใช้ชีวิต เราต้องเตรียมพร้อมทั้งร่างกายและจิตใจ ทุ่มเทให้กับการทำงาน ดังเช่นที่สมเด็จย่าท่านทรงเป็นแบบอย่างให้กับเรา เราควรภูมิใจที่ได้เสียสละ และได้ช่วยเหลือชาวบ้าน ให้เขามีความเป็นอยู่และมีชีวิตที่ดีขึ้น